กราบสบายดีผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่ทั้งหมดเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องก็ขอทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของลุงใหญ่ เอฟ ซี ของลุงใหญ่เนาะวันนี้ก็พบมาพ้อกันกับมาหาครอบครัว น้อง น้องคนหนึ่งที่ว่ายากจนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับ การอยู่การกินเพิ่นก็บ่พอเพียงเฮาก็ได้ลงมาสัมผัสเบิ่งครอบครัวเพิ่นเพิ่นไปอยู่ในใดกินในใดเฮาจะได้เข้าไปสัมภาษณ์กับเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปพ่อ
ก็บ่เพียงพอ
โอ้
โดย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 
ตอนเพิ่นฮักเจ้าได้เพิ่นบ่ติว่าฮักแรกๆนี่เพิ่นบ่เห็นบ่หรือว่าจั่งใด
ตอนแรกๆก็บ่ติ เห็น ตอนที่แรกก็บ่ติ
เห็นอยู่นะ
อยู่โดนไปเพิ่นก็ติ
โอ
อ่าเนาะเฮาก็ได้เข้ามา
้ โดย
อีกเพิ่นลุงจันทร์ก็สัมภาษณ์เพิ่นไปแล้วเพิ่นเพิ่นว่าเป็นจั่งใดลุงจันทร์เพิ่นเป็นผู้สาวหรือว่าเป็นจั่งใดเนี่ย
โดย โอ้เพิ่นเป็นตอนนี้เป็นชาวครั้งที่สองอยู่ตอนนี้
แม่ห้างบ่
สาวไม่ห้างพ่อพี่น้อง
โดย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 เพิ่นผ่านการแต่งงานมาแล้ว
สาวไม่ห้างน้อยเนาะ โดย
ท่านได้แต่งบ่ลูกหรือว่าได้ใดบ่ได้แต่ง
ยังทันได้แต่ง
แต่งไหว้คอกันซื่อๆบ่
เนาะ
ขอไว้ซื่อ
โอ
ตอนนี้เพิ่นไปใช่เลยลูก
้
ปะกันแล้ว
เพิ่นหนีจากน้องบ่
โดย
เพิ่นเพิ่นไปแนวใดแบบใดเพิ่นไปเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฮักหรือว่าเพิ่นติหยังครอบครัวน้อง
ติทุกข์ติยาก ข้อยบ่อยู่นำ ติทุกข์ติยาก ข้าวกินก็บ่มี บ่เพียงพอ
โอ้ เพิ่นว่าน้องทุกข์ยากแล้วก็เพิ่นไปเลย
ไร่นาตากล้าก็บ่กว้าง
เออเพิ่นว่าซั่นติ
โดย
อันทางครอบครัวน้องมีจักคนเนี่ย
แปดคน
แปดคนตอน
โดย
อืม
ตอนนี้อยู่นำกันเบิดเลย
โดย อยู่นำกันเบิด
โอ
อื้
บ่มีข้าวกินนี่กินอยู่ในใดซะ
ม ก็
หาขุดจิหล่อหาหน่อไม้มาขอกิน
โอ
คนละซอยกันหาเนาะ
้
โดย
โอ้เจ้าก็ไปบ่หาหน่อไม้
โอ้
ไป
จิรอก็ขุด
ขุด
โอ้แต่มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้
ไปมาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
โอ้ไปมาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถ้าไปหาจิโร่ผู้หนึ่งไปหาจิโร่ผู้หนึ่งไปหาหน่อไม้มาขายสิก็มาเข้ากันซื้อข้าวเนาะ
โอ้
โดย
โอ้แต่ละมื้อมันได้จักโลวะเนี่ย
ได้ซาวโล
โอ้โลแล้วมากินลาบมื้อก็เบิดแล้วคนแปดคนพุ่นเนาะ
โดย
อื
แม่นพี่น้องพี่น้อง
ม
อยู่เฮือนอยู่ชานน้องก็แบบว่ามีพบมีครบเบิดบ่หรือว่ามีหยัง
ไปพี่น้องเอ้ย
บ่มีครบ
บ่มี
เฮือน
เรือนอยู่ก็ทุกข์ยากห้องน้ำก็บ่มี
เฮือนอยู่ก็ทุกอย่างห้องน้ำก็ยังบ่มีเนาะ
โอ้
โดย
โอ้ แบบแบบว่ามีผู้เข้ามาแบบว่าเอออยากติดต่อสื่อสารกับน้องนี่น้องพร้อมที่จะให้ติดต่อสื่อสารบ่หรือว่าน้องมีแล้วบ่แบบว่า เครื่องแบบว่า เว้าง่ายๆคือโทรศัพท์มันอย่างนี้เนาะแบบติดต่อสื่อสารหั้นนะ
โอ้โดยโดย แม่น
มีน้องมีบ่
ยังบ่มี
โอ้โทรศัพท์ยังบ่มี
แสดงว่าน้องบ่มีหยังเลย
โดย บ่มีหยัง
อ๋อ
อืม
พี่น้อง
โดย
น้องเพิ่นยังบ่มีหยัง
ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่มีหยังเลยเนาะ
ยังบ่มีหยังเลยโทรศัพท์ก็ยังบ่มีเฮือนซานก็ยังบ่มีอยู่ห้องน้ำก็ยังบ่ใช้บ่มีใช้เนาะ
โทรศัพท์ก็ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดย
ข้าวน้ำก็ขาดกันเคิน
แม่น
โอ้นี่แหละลุงใหญ่กับลุงจันทร์เข้ามาพี่น้องเข้ามาเพื่อประเด็นนี่แหละเนาะลุงจันทร์เนาะ
โดยโดย
เพราะว่ามี แบบว่าเพิ่นก็ฮู้ฮู้จักพอเราเล่าครอบครัวเพิ่นว่าทุกข์ยากเฮาก็เลยเข้ามาถาม เรื่องเป็นอยู่ของน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
เฮาเข้ามาสัมภาษณ์แล้วก็ได้ฮู้ เรื่องจริงจากปากน้องเพิ่นเนาะแต่ว่าลุงจันทร์เข้ามารอบๆเบิ่งแถวหน้าแถวเฮือนเพิ่นนี่ก็
โดย
คือเพิ่นเว้าเลยเนาะลุงจันทร์เนาะ
แม่นคือเพิ่นว่า
เออแล้วลุงใหญ่สิสัมภาษณ์แล้วลุงใหญ่สิจับจับรอบๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าการมงอยู่เพิ่นเป็นจังได๋ระว่างได้ว่าแปดคนพี่น้อง
โดย
ได้อยู่ฮะเนาะ
แม่น อะอันนี้เฮือนหรือเถียงนานี่เถียงเถียง
เถียง
อันนี้เถียงเนาะ
นาเนาะ
โดย
เฮือนเฮือนก็สิประมาณเดียวนี่บ่
โดยมันอยู่ส่ำเถียงนี่แหละหลังน้อยๆ
อืม โอ้เฮือนนะ
หลังน้อยๆพี่น้องเอ
เมื่อว่าแต่ละมื้อจะลากับเมื่อเฮือนบ่
อ
ลางมื้อก็เมือไปไปมามา
โอ
โด้ ย
ไปมามา
อันที่ว่าได้เลิกกันไปแล้วนี่เพิ่นติดต่อได้ติดต่อมาอยู่บ่
บ่ได้ติดต่อทางนี้
บ่ได้ติดต่อ
อืม
ก็บ่มีโทรศัพท์
โอ
โอ้ทางนี้ก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ
้
โดย
เพิ่นก็ไปแบบว่าติว่าน้องทุกข์น้องยากก็เลยไปเนาะ
โดย
โดย
โอ
เพิ่นเลิกไป้เจ้าก็คิดฮอดอยู่บ่ล่ะ
ที่แรกก็คิดฮอด
โอ
โดยโดยโด้ยพ่อพ่อว่าฮู้ว่าเออเพิ่นฮักเฮาเพิ่นบ่ได้ฮักแบบครอบครัวเฮาแล้วก็พอตัดใจไปเนาะ
ที่แรกก็คิดฮอด
โดย
อื
แม่นเพิ่นรับสภาพแบบว่าความทุกข์ยากบ่ได้พี่น้องเพิ่นก็เลย
ม
หนีไปแต่ว่าน้องก็ดีดีเลยเนาะเป็น
โดย
กำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะลุงจันทร์เนาะ
โดยโดยโดย
ให้ว่าสู้ๆต่อไปเด้อลูกเด้อ
กำลังใจให้น้องเพิ่น
โดย
แต่ว่า
สู้ต่อไป
น้องก็ เรื่องนั่นก็ น้องก็พร้อมอยู่แล้วครับว่ามีความฮักแบบความฮักจริงเนาะ
โดย
หากแต่ว่าต้องมาฮักครอบครัวน้องนำเนาะบ่แม่นสิว่าฮักแต่โตน้องเนาะ
โดย โดย
โดย
แม่นพี่น้องแบบว่าถ้ามีผู้ใดสนใจน้องหั้นนะ ก็ขอวิงวอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุผู้ที่คนที่เขารับ ชมส่งของลุงใหญ่และลุงจันทร์เนาะถ้ามีแบบว่าผู้สงสารน้องหรือว่าอยาก
โดย
มาดูแลน้องอยากมาแบบว่าเป็นได้ดูแลทั้งข้าวทั้งน้ำทั้งทรัพย์สินเงินทองมันหยังกะ ขอวิงวอนเขามาติดต่อสื่อสารทางช่องของลุงใหญ่และลุงจันทร์เนาะ
โดย
แล้วก็แบบว่าถ้ามีผู้ว่าอยากมาพูดคุยจริงใจกับน้องก็ให้รับสภาพของครอบครัวของน้องให้ได้เนาะเพราะว่าน้องก็บอกความจริงไปแล้วน้องก็ทุกข์ยากอีหลีพี่น้อง
โดย แม่นอยู่
ลุงใหญ่กับลุงจันทร์แล้วมาเบิ่งแล้วโอ้ยครอบครัวของน้องทุกข์ยากหลายขาดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรพี่น้องเนาะ สิแม่นว่าทั้งทรัพย์สินถือว่าทั้งหยังก็ขาดเบิดพี่น้องแบบว่าเฮือนซ่านก็
โดย
หลังน้อยๆว่า แล้วก็การเป็นอยู่ของเพิ่นก็บ่พอเพียงการอยู่การกินก็ยัง บ่ กุ้มบางคาบก็ได้กินบางคาบก็บ่ได้กินเนาะเนาะ
คาบก็อิ่มบ่อิ่ม
อืม บางคาบก็อิ่ม
โอ
มื้อก็บ่ได้กิ้น
อืม ข้าวนะ
โดย
โอ้
แบบว่าเฮาไป
หลายคนอหลีเนาะ
แบบว่าเฮาไปหาแบบนี้มันก็บ่แม่นตายตัวมันลังมือเฮาก็ได้เนาะ
โดย
ไปขุดจิรอไปหาหน่อไม้ก็ลังมือก็บ่ได้เนาะ
โดย ลางมื้อก็ได้
ลัง
ลางมื้อก็บ่ได้
โน บัดมือบ่ได้นี่พากันกินหยังจ้ะ
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้มากิน
หน่อไม้
โดย
ข้าวกันน้อยๆเนาะ
โดย
โอ้มืออิ่มมือบ่อิ่มเนาะ
โดย
โอ้เห็นใจเนาะพี่น้องเนาะ
อันว่าเฮ็ดนาปีหนึ่งได้จักสอบลูก
สิบสอบซาวสอบ
โอ
โอ้
แต่ละปีนะ
โดย
อ่าแต่คนตั้งแปดคนเนาะ
หน้าหน้า หน้าบ่กว้างเนาะ
นาบ่กว้าง นาดินแห้ง
โอ้นา
โอ
บ่
มีเท่านี้บ่นาน่ะ
้
มีเท่าอันอ้อมหัวไว้นี่บ่
โดย
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หน้าก็หน้าบ่กว้างพี่น้องหน้าน้อยๆหน้าน้อยๆเนาะคนบ่คนหลายบัดนี้
โดย แม่นคนบ่คนหลายนาน้อยให้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย อืมการเป็นอยู่เป็นกินเพิ่นการอยู่กินเนาะลำบากหลาย
ชื่อน้องหยังวะน้องนิงอยากจะถามความรู้สึกของน้องนิงเนาะเลิกจากขึ้นเลิกกับแฟนมาเนาะก็มีน้องนิงเปิดอกเปิดใจอยู่บ่ตอนนี้
โดย
เปิด
เปิดเนาะ
โดย
โดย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 
ถ้า คนแบบคนลาวหรือคนไทยหรือต่างประเทศ อยากจะมาจีบน้องนิงก็น้องนิงสิว่าจั่งใดเนาะก็คุยเนาะโอ้คบได้เนาะ
คุย คบได้ ฮักได้
แต่ว่าต้องเบิ่งๆไปก่อน
โดย
เบิ่งกันไปก่อน
เนาะน้องเนาะ
อื
แม่นหรือว่าเพิ่นเฮาก็ต้องต้องรู้จักกับครอบครัวเพิ่นก่อนเนาะแบบ
ม
โดย
โดย
ว่าเฮาก็ต้องอยากรู้จักกับเพิ่นคบหากับเพิ่นไปก่อนเนาะ
โดย
แบบว่าสิทันได้ทันแบบว่าเฮาตกลงปลงใจเฮาก็บ่ฟ้าวเนาะน้องเนาะ
อืม
โดย
แบบว่าเฮาก็ต้องศึกษากันไปก่อนว่าเพิ่นมาในกรณีใดเพิ่นสิจริงใจกับเฮาบ่เนาะ
โดย
ลางเทื่อลางเทื่อขออนุญาตบาดคำนำพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เฮาเนาะลางเทื่อเข้ามาว่าเห็นน้องนิ้งนี่เป็นคนบ้านนอกคอกนาอยากตัวอยากหลอกในนั้นก็บ่วิงวอนอย่าให้เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อในนั้นเด้อถ้าแบบว่าฮักน้องจริง หรือว่าอยากดูแลน้องไปทางแบบว่าเออจริงใจหรือว่าเห็นครอบครัวน้องทุกข์ยากแล้วจะเข้ายื่นมือเข้ามาซอยในนั้นก็น้องนิ้งก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
แม่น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 พี่น้องก็เห็นใจน้องเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าเห็นว่าน้องเพิ่นทุกข์ยากแบบนี้เข้ามาในกรณีใดแบบว่าหวังแนวใดกับน้องเพิ่นเพิ่นก็จะขอศึกษาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะแม่นแหละกับแม่นความน้องเพิ่นอยู่
อืมจันมาคุยกับน้องก็นานกันพอสมควรเนาะก็สิมอบรางวัลให้น้องนิดๆหน่อยๆเนาะของฝากของต้อนโดย
อ้าว เออเป็นน้ำใจเนาะลุงจันเนาะ
อ่ะล่ะให้ลุงจันให้เด้อเนาะ
แบบว่าเฮามาเห็น
ใจเด้อ
โด
เฮามาเห็นชีวิตครอบครัวเพิ่นแล้วเฮาก็หดใจหดหู่เลยเนาะลุงจันเนาะ
ย แม่น โดย
แบบว่าครอบครัวทางของลุงใหญ่กับลุงจันก็บ่มีอยู่พี่น้องแต่ว่าเฮามาพบแบบนี้เฮาก็
โดย
แบบว่าเพิ่นก็ด้อยโอกาสก็แบบกลัวเฮาเนาะลุงจันเนาะเฮาก็เลยเออซอยๆกันไปแบบว่าเฮาก็คนลาวคือกันพี่น้องเห็นพี่น้องตกทุกข์ได้ยากเฮาก็ได้มาสัมภาษณ์น้องในมื้อนี้เฮาก็มีจุดหลักๆของเฮาก็คือว่าอยากเผยแพร่ได้แหละเนาะลุงจันเนาะเผยแพร่แบบว่าเออให้พ่อแม่พี่น้องทำซีหรือว่าได้ชมได้เบิ่งกันแล้วก็ขอ
แม่น โดยช่วยๆกันไปเนาะ แม่น โดยโดยเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องทางเอฟ ซี ของเราเนาะได้ชมได้เห็นกัน
เข้ามาวิงวอนแบบว่าเออมีเด็กๆน้อยๆที่ว่าอยากซอยน้องยื่นมือเข้ามาซอยเป็นเป็นแนวใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเออมาซอยน้องเพิ่นแล้วแต่สมควรแล้วแต่คิดเห็นนะนะ
โดย โดย
แม่นเฮาก็มาเผยแพร่จุดหลักเฮาก็คือว่าอยากให้น้องเพิ่นมีอยู่มีกินให้กินอิ่มมื้อหนึ่งก็ยังดีเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮาก็มาถามสอบถามเพิ่นแล้วก็ว่าเพิ่นก็ขาดๆเขินๆบางมื้อได้กินบางมื้อบ่ได้กินพี่น้อง
โดย แม่น
เนาะเฮาก็ที่ได้ถามน้องเพิ่นอีกจักหน่อยเนาะลุงจันเนาะ
โดยโดย
อืมเห็นว่าครอบครัวของน้องก็มีพ่อมีแม่มีครบบ่เนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าถ้าว่าน้องจุดหลักๆของน้องเนาะในชีวิตของน้องนี่ถ้ามีว่าเฮาอยากได้หยังแบบพิเศษเนี่ย
อืม
ได้เรือนอยากได้รถ
โอ้
อืม
ว่าน้องบ่ได้มีรถบ่
บ่มีค่ะ เพแล้วมันร้างแล้ว
การไปมานี่ก็ลำบากเนาะ
โดย ไปไปมาก็ย่างไป
โอ้แบบว่าน้องได้เคยเข้าเมืองเข้าหยังนำหมู่อยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีพาหนะแบบว่าบ่มีรถบ่มีหยังเนาะ
อืม
โดย
โอ้น้องเคยอยู่แต่
เฮือนก็ยังบ่มีบ่เฮือน
นาเฮือนก็ยัง
มีก็หลังน้อยน้อย
โอ้หลังน้อย
หลังน้อยๆแบบ
โดย
หัวหัวนำอีกแล้ว
ว่า
รั่วเวลาฝนตกก็อยู่บ่ได้
โอ้โดยโดยโดย
โอ้ แบบว่าคนเป็ดคนนี้ต้องแยกกันนอนบ่นี่
เปียก โดย
ผู้หนึ่งนอนเฮือนแต่ผู้หนึ่งนอนนาเนาะ
โดย
โอ้เพราะว่าสภาพ
คุณแม่พี่น้องเอ้ย
เฮือนเพิ่นหรือว่าเถียงนาเพิ่นนี่ก็น้อยๆเลยพี่น้องเนาะเออจุดหลักๆเพิ่นก็อยากได้เฮือน
แม่นอยากได้เฮือน
อยากได้เฮือนให้แบบมีหมู่
คือพิเป็นพิเศษเนาะน้องหนิงเนาะ
เออ
โดย
อยากได้เฮือนมีหมู่พักอาศัยเนาะ
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น
เออ
ได้เฮือนได้กระท่อมกระต๊อบก็ยังดีมีความละว่านะเนาะ
อืม
มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าคือว่าเนาะ
น้ำในนี่ใช้ใช้น้ำในแบบมีแต่น้ำอาบน้ำใช้นี่
อาบน้ำฝน ที่ก็อาบนำหมู่
อาบน้ำฝน
ขออาบนำหมู่
โอ้
บ่บาดาลยังบ่มีบ่
นำโม
บ่มี
บ่มีบ่บ่มีใดบ่มีหยังเนาะ
มีก็ตายใช้บ่
โอ
อืมใช้บ่
ได้
้
ได้อืมโดยโดยโดย
แม่นๆๆพี่น้องเพิ่นก็ขาดคืนถ้าเฮามาสัมภาษณ์เบิ่งนี่แสดงว่าน้องนี่ขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะลุงจันทร์
แม่นขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะน้องหนิงเนาะ
โดยขาดทุกอย่าง
<laughs> โอ้
ก็เป็นกำลังใจให้น้องหนิงเด้อน้องหนิงเด้อ
ยังขาด ทุกทุกอย่างเนาะเฮาเป็น
โดย
โดยให้น้องใจ
กำลังใจให้เด้อ
โดย
ให้น้องหนิงสู้ๆเนาะ
สู้ๆต่อไปลูก
โดย
อ่าอ่า
ทางทีมงานของเราก็สิได้ล่ำลา
ทางลุงใหญ่ก็มีน้ำใจ
เนาะ
เนาะให้น้องพอได้ถือ
โดยขอบใจเด้อ
โดยก็สิได้ล่ำลาน้องหนิงให้พี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้องอันนี้ก็ของคือของลุงใหญ่มีน้ำใจเพิ่นเนาะ
ก็โอ้ลมกัน
อ่าสุดท้ายนี่ก็ได้โอลมไปแล้วเนาะลุงจันทร์เนาะ
นานกันพอสมควรเนาะก็รู้เรื่องรู้ราวทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เออเออก็ ขอขอบมกขอบใจน้องเพิ่นเนาะ
น้องเพิ่นก็เล่าให้ฟังหมดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยขอขอบมกขอบใจขอให้น้องสู้ๆเนาะให้พบ
โดย
โดย
แต่สิ่งดีๆเด้อน้องเด้อต่อไปเด้ออ่าอ่า
โดย
อ่า
สบายดีเนาะ
สบายดี
สบายดี
สบายด
น้อีงหนิงโดยสบายดีลูก
โดย
สบายดี
โดย
โดยนะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ทักทายโอ้ลมกับน้องเพิ่นแล้วฮู้จักแล้วการเป็นอยู่ของน้องเพิ่นเนาะวันนี้เฮาก็เข้ามาเบิ่งสภาพของเพิ่นพักอาศัยพี่น้องนี่คือหม้องเพิ่นพักอาศัยเนาะน้องเฮือนอยู่เฮือนเพิ่น ว่าเถียงหน้าเลยพี่น้องเพิ่นก็ได้มาพักอยู่นี่แปดคนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้โอ้ลมทักทายกับชีวิตของน้องเพิ่นแล้วมากับลุงจันทร์มานี่เนาะ ฮะสุดท้ายนี่เด้อผมให้พี่น้องเด้อขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องลุงใหญ่แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องลุงใหญ่ไปหาคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขอให้ เอฟ ซี ลุงใหญ่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสร้างสาอย่างก็ขอให้ขึ้นให้เกิดเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายกล่าวคำว่าสบายดี